เมืองปราสาทหิน ถิ่นไทรงาม เรืองนามประเพณี ผัดหมี่พิมาย โรงเรียนพิมายวิทยา อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ตั้งอยู่ในชุมชนที่มีโบราณสถาน และแหล่งท่องเที่ยว ได้แก่ อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย ไทรงาม จากมรดกทางวัฒนธรรมนี้ โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์มรดกไทย และการมีส่วนร่วมกับชุมชน จึงได้พัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการโรงเรียนกับการท่องเที่ยว ตามหลักการ ซี เอส อาร์ อย่างยั่งยืน โดยใช้รูปแบบพิมายโมเดล
โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่เน้นให้ครูจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีความตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม Corporate Social Responsibility หรือ ซี เอส อาร์ สร้างจิตสำนึกให้หวงแหน อนุรักษ์สืบสานคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ผ่านกระบวนการของกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถคิดอย่างเป็นระบบ ทำงานเป็นทีม แก้ปัญหาเป็น เกิดกระบวนการที่ยั่งยืน จนเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน คือโรงเรียนส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและกีฬา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย
กระบวนการออกแบบและพัฒนานวัตกรรม
เดิมทีเรามีรูปแบบพิมายโมเดลที่ถูกพัฒนาขึ้น และนำไปใช้ในการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้อยู่แล้ว และได้มีการพัฒนาต่อยอดมาโดยตลอด และครั้งนี้เราได้นำหลักการ ซี เอส อาร์ มาใช้เป็นกรอบแนวคิดในการบริหารจัดการโรงเรียนกับการท่องเที่ยว เพราะว่าโรงเรียนของเรานั้นตั้งอยู่ในบริบทที่มีแหล่งท่องเที่ยว มีชุมชนที่เข้มแข็ง ดังนั้นเราจึงนำความรู้เรื่อง ซี เอส อาร์ มาออกแบบการบริหารจัดการโรงเรียนกับการท่องเที่ยว โดยใช้รูปแบบพิมายโมเดล มีการตรวจสอบความถูกต้องของกรอบแนวคิด โดยผู้เชี่ยวชาญ ปราชญ์ท้องถิ่น และผู้ทรงคุณวุฒิ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ให้ครูนำกรอบแนวคิดไปทดลองใช้ ผลปรากฏว่าได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี ครูและผู้เรียนมีความสุขในการให้บริการ มีการประเมินผลการทดลองใช้ และนำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงแก้ไขนวัตกรรมให้ดียิ่งขึ้น และนำไปใช้ในทุกกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน และปลูกจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมให้กับผู้เรียน
ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมมาใช้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สนับสนุนให้มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ผนวกเข้ากับอัตลักษณ์ของชุมชน โดยมีงานประจำปีได้แก่ งานเทศกาลเที่ยวพิมาย งานฉลองชัยชนะท้าวสุรนารี งานวีรกรรมทุ่งสำริด งานประเพณี ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีจิตอาสา รักและหวงแหนในมรดกของชาติ สอง กิจกรรม ซี เอส อาร์ พิมายโมเดลมิวสิก ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านดนตรี ให้คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ใช้ทักษะชีวิต และเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ตามความถนัดและความสนใจ การบริการชุมชน โดยวงโยธวาทิต แห่ถ้วยพระราชทาน ดนตรีไทยและดนตรีสากล ได้เข้าร่วมกิจกรรมประเพณี งานประจำปีต่างๆ สาม ชุมนุมนาฏศิลป์โรงเรียนพิมายวิทยา ปลูกจิตสำนึกให้รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ บริการสังคม การแสดงที่เป็นเอกลักษณ์คือ ระบำพิมายปุระ มีโอกาสแสดงหน้าพระพักตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นชุดการแสดงที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีน สร้างโอกาสให้ผู้เรียนมีทักษะในด้านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจีน เพื่อสานความสัมพันธ์อันดี ระหว่างประเทศไทย และประเทศจีน สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน สี่ การบริการชุมชนด้านภาษา ครูและบุคลากรใช้ความรู้ความสามารถในวิชาชีพด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ในการบริการสังคม ห้า ยุวอาสาสมัครช่วยเหลือนักท่องเที่ยว นำชมอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย เป็นภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ แก่นักท่องเที่ยวในวันหยุด และเมื่อมีเวลาว่างด้วยความเต็มใจ มีจิตอาสาบริการสังคม สร้างเครือข่ายยุวอาสาสมัครช่วยเหลือนักท่องเที่ยวกับโรงเรียนในเขตพื้นที่ใกล้เคียง
พวกเราเองชาวพิมายวิทยาก็ได้สังเคราะห์ครับว่าจะต้องยื่นมือเข้าไปร่วมกับกิจกรรมต่างๆ ผมเองในฐานะผู้บริหารท้องถิ่นก็ได้พิจารณาหาเวทีแล้วก็หาเม็ดเงินงบประมาณ แล้วก็นำโรงเรียนพิมายวิทยาเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม และแน่นอนที่สุดยุวมัคคุเทศก์ตอนนี้เป็น ลำดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็ยังเป็นต้นแบบให้กับอีกหลายโรงทั่วประเทศไทยที่เป็นลักษณะคล้ายๆเรา
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราได้ร่วมกับทางโรงเรียนพิมายวิทยา โดยเฉพาะกิจกรรมที่สำคัญก็คือการแสดงวิมายนาฏการหรือว่า Mini Light and Sound พิมายนะคะ ในการที่โชว์ศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นได้เป็นอย่างดี ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากจะมาชมกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีก และที่สำคัญที่สุดก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยได้มีกลุ่มคาราวานรถยนต์จากประเทศจีนเชื่อมโยงประเทศไทย แล้วก็ได้แวะมาที่จังหวัดนครราชสีมาได้มาชมปราสาทหินพิมาย ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยบุคลากรครูและก็นักเรียนได้มานำเสนอเรื่องราวของปราสาทหินพิมายเป็นภาษาจีน ซึ่งได้รับความชื่นชมเป็นอย่างดี ทางการท่องเที่ยวประเทศไทยคิดว่าโรงเรียนพิมายวิทยาเนี่ยเป็นสถาบันหนึ่งที่ผลิตบุคลากรที่ดี แล้วก็ช่วยในด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย และในอนาคตอยากให้ทางสถาบันเนี่ยรักษาความดีแล้วก็ผลิตบุคลากรอย่างนี้ต่อไปค่ะ
จากการดำเนินโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา พบว่าผู้เรียนมีการสื่อสาร การทำงานอย่างสร้างสรรค์ มีทักษะพื้นฐาน และค่านิยมที่ดี สูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด สอดคล้องกับผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ มีผลการประเมินในระดับดีมาก มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล เอ็ม โอ อี Awards ประเภทสถานศึกษาดีเด่น สาขาอนุรักษ์มรดกไทย จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี คิว เอ รางวัลชนะเลิศวงโยธวาทิต รายการ Thailand World Music Championships รางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ประเภท องค์กรสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวภาครัฐ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สี่ ปีซ้อน นวัตกรรมพิมายโมเดล ได้รับรางวัลเหรียญทอง หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ระดับประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามารถเป็นแบบอย่าง และนำไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่มีบริบทที่ใกล้เคียงกันได้ ส่งผลให้โรงเรียนมีความสัมพันธ์อันดีต่อชุมชน ผู้ปกครองให้การยอมรับและไว้วางใจ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ ทักษะต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างยั่งยืน สืบไป